สวัสดีค่ะ นาตาเลีย เพแคมค่ะ Universe is U คนปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ U เท่ากับ U นะคะ สิ่งที่นาตาเลียรู้เนี่ยก็คือผู้ที่มีเชื้อไวรัส เอช ไอ วี เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เขาไม่สามารถจะส่งต่อเชื้อนี้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยเขาก็ทำการดูแลตัวเอง รักษาตัวเองนะคะ แต่ที่สำคัญคือ ไม่สามารถส่งต่อได้แล้วค่ะ สำหรับนะคะทุกคนที่มีเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัวเนี่ยติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ อันดับแรกเลยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าโรคนี้ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือว่าการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้ชีวิตร่วมกับบุคคลเหล่านี้ได้นะคะ ไม่ได้เป็นโรคติดต่อแบบไปจับช้อนเดียวกันกินอาหารร่วมกัน แต่ที่สำคัญนะคะ บุคคลที่เขาเป็นโรคเหล่านี้เขาก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีด้วย ดังนั้นเราอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นปกติค่ะ และวิวัฒนาการทางการแพทย์ในปัจจุบันก็ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะคะพูดง่ายๆเลยนะคะ มันเป็นแค่โรคโรคหนึ่ง แต่มันไม่ได้ลดทอนความสัมพันธ์ระหว่างคนรอบข้างเราได้ค่ะ U เท่ากับ U นะคะ มันก็มีผลดีนะคะ มันทำให้ทุกคนรู้ว่าบุคคลที่เขาอาจจะเป็น เอช ไอ วี อยู่แล้วเนี่ย เขาได้รับการรักษาเขาดูแลตัวเองเนี่ย เขาก็ไม่สามารถส่งต่อเชื้อได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องรังเกียจเขานะคะ เรายังคงสามารถอยู่ร่วมสังคมเดียวกัน ใช้ชีวิตร่วมกัน ส่งความรักให้แก่กันค่ะ แต่ในมุมกลับกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มี U เท่ากับ U เนี่ย เราอาจจะตกอยู่ในสภาวะเสี่ยงก็ได้นะคะ เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไงนะคะดังนั้นเราต้องทำให้ทุกคนนะคะ ตระหนักถึงคำว่า U เท่ากับ U ค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุขค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ที่หมด